สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สิงห์ คอร์ปอเรชั่น ไทยประกันชีวิต และตอนนี้เปอร์กับพี่บี้ครับก็กำลังจะมาเล่น kite surfboarding กัน ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากที่บริเวณชายหาดหัวหินนั้น ลมแรงดีจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
How are you?
อ่า
I'm good, thank you.
Good. Welcome.
คุณชื่อ
Jerry.
คุณเจอรี่เหรอ
เจอรี่
Yes.
ครับอ่าเป็นคนไทยป่ะครับ
ครับ
คนจีนครับ
อ๋อเป็นคนจีน
คนจีนพูดไทยได้
ครับ พูดไทยได้นิดหน่อย
โอเคครับ
พูดไทยได้นิดหน่อยอ่านี่อยากจะมาสอบถามว่าถ้าเกิดจะเล่นไอ้ kiteboarding เนี่ยต้องเล่นยังไงบ้างไม่ไม่ไม่มีความรู้เลยครับ
ครับ
So kite surfing is a water sport.
อือฮึ
So to be out for safety wise, we have a helmet for you, a life jacket,
It's danger?
and a harness. It's not dangerous, it's very safe.
โอเค พร้อมครับ
Let's do it.
ไปไปเปลี่ยนชุดก่อน ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับ
ครับ
Okay, let's go.
สั่นยิ่งกว่าขี่ม้าอีก
จริงป่ะ
จริง ดูคนดูดิ มันไปไกลแล้วอ่ะ
เท้าเก่ง ต้องบอกคุณผู้ชมเลยละครับว่าตอนนี้เราทั้งสองคนตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะนี่จะเป็นการเล่น kitesurf ครั้งแรกของเราทั้งสองคน โดยที่จะมีคุณครูเจอรี่แฮนเป็นครูสอนเนี่ยแหละครับ เอาละครับ นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับในชีวิต
ครั้งแรก
กับการ
กับการเล่นเนี่ย kiteboarding เนี่ยแหละ
Okay, enough? Ready?
Ready.
Okay, let's go.
ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เปอร์กำลังเจออยู่นะครับ ตอนแรกเมื่อกี้เล่นกันตรงเนี้ย ตรงที่เรายืนอยู่เนี้ยนะฮะ แล้วมันก็โดนลากไปนู่นเลยฮะ
เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
เออเหนื่อยดี
เหนื่อยตอนเล่นเลยเหรอ
เดี๋ยวตอนเก็บบอร์ด
ไอ้เก็บบอร์ดกันอยู่แค่เนี้ย
เออเดี๋ยวเก็บไว้จริง
ยังไม่ทันจะได้เล่นเลยเขาบอกว่าจริงๆถ้าจะฝึกให้เล่นได้ต้องใช้เวลาสามวัน
สามวัน
แล้วเป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกดิสนุกสนุกนะ
พี่บี้เวลาปกติแล้วเนี่ยทำงานเนี่ยจริงๆทำงานหนักมากใช่ไหม
ทำงานหนักทำงานหนัก
หนักขนาดไหน
ช่วงที่ทำงานหนักที่สุดอะ แปดวันต่ออาทิตย์นะ
แปดวันต่ออาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
แปดวันต่ออาทิตย์ เออแต่เหมือนเราทำแปดวันต่ออาทิตย์อะ ไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้นอนนะช่วงช่วงที่งานหนักๆนะอย่างเช่นถ่ายละครไปด้วยบ้าง ออกซิงเกิลพร้อมกันแล้วก็ต้องเตรียมงานละครเวทีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำหลายๆอย่างรวมกันเราก็เฮ้ยตัดงานข้างนอกอย่างเช่นไปรับงานร้องเพลงอะไรต่างๆออกก่อนแค่นี้มันก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยมันจะทำ หลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยแหละถือถือว่าเป็นงานเจ็ดวันต่ออาทิตย์
คำถามเมื่อฝนโปรยมาห่มผ้าบ้างหรือเปล่า
เคยอยากเลิกทำไหม
เคยอยากเลิกไหมเหรอ
เพราะมันเหนื่อยมาก
ก็เคยนะเราก็มานึกว่าถ้าเกิดเราออกไปเนี่ย เราให้คนที่มันอยากมาทำงานตรงนี้มันมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอวะทำไมเราไปตัดโอกาสพวกเขาเพราะรุ่นผมคนประกวด thestar เนี่ยหมื่นกว่าคนเราพุทมุดเข้ามาได้เฮ้ยถ้าเราคิดจะออกเอาไอ้คนหมื่นกว่าคนนั้นน่ะที่มีความตั้งใจมากกว่าเราเข้ามาไม่ดีกว่าเหรอเราจะไปตัดที่เขาทำไมวะพอคิดได้เช่นนั้นก็เลยคิดว่าเราต้องฮึดสู้แล้วก็อยู่ต่อ
อะอย่างตอนนี้พี่บี้ก็ทำงานในวงการไปเรื่อยๆสิบปีละ
ครับ ครับ
บางงานบางส่วนก็เกิดจากการ มอบหมายจากหัวหน้าอย่างพี่บอย
ครับ
อย่างตัวเองมีเป้าหมายว่าตัวเองจะทำอะไรต่อไปยังไง
คือ
บ้างหรือเปล่า
หลังจากนี้ไปเนี่ยผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วแล้วก็ผมก็ได้บอกทางเจ้านายไปแล้วว่าผมจะไม่รับงานเยอะแล้วจะไม่รับงานซ้อน สามสี่ งานติดกันเลยไม่เอา จะทำทีละงานเพื่อที่ว่า ผมจะได้มีเวลาไปทำอะไรที่มันเป็นสาธารณประโยชน์บ้างคือผมไม่รู้หรอกว่าสังคมเนี่ยดีเทลเนี่ยปัญหาลึกๆมันคืออะไรบ้างนะผมไม่ได้ลงไปตรงนั้นแต่ผมแค่มีความรู้สึกว่าตอนนี้สังคมต้องการใครสักคน มาช่วยแก้ไขนักการเมืองก็แก้ไขปัญหาบ้านเมืองไปเราเป็นนักร้องเรามีหน้าที่ให้ความสุขไปแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมพอจะทำได้คือ ให้กำลังใจ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่พอจะทำได้เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรผมไม่ใช่คนเงินหนาที่แบบโอนเงินไปเลยผมว่าคุณค่าทางใจอ่ะ มันมีคุณค่ามากกว่านั้นและนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะทำ ต่อต่อจากนี้ไปนะ
มีคนพูดว่าพี่เนี่ยมีความเป็นขวัญใจมหาชนจนคนให้ฉายาพี่ว่าพี่เบิร์ดสองอย่างเงี้ย
ครับ
เออเคยได้ยิน
เคยเคย
แล้วรู้สึกยังไงตอนเขาบอก
อืม มีหลายหลายคนบอกว่าผมเป็นพี่เบิร์ดสองนะผมจะไปแทนพี่เบิร์ดเนี่ยได้ยินบ่อยมากมันไม่มีใครแทนใครได้หรอกคนต่างมีทางของเขานะฮะถ้าคุณทำทางเหมือนเขาคุณก๊อปปี้คุณไม่ได้มาแทนคุณก๊อปปี้เราก็มีทางของเรา แล้วเราก็ไม่คิดจะแทนที่ใครเราไม่ได้คิดถึงเรื่องของความดัง เราไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินทองเราคิดว่า ทำงานของเราให้ดีที่สุดแล้วถ้าเกิดตัวงานของเราที่ทำดีที่สุดเลยนะมันเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยในตัวงานมันจะยิ่งดีเอาแค่นี้รักในตัวงานทำงานให้ดีที่สุดเกิดประโยชน์สูงสุด จบ
เดี๋ยวเรานะครับ ยังไม่จบแต่เพียงแค่นี้ มาหัวหินทั้งที
เฮ้ยมีต่ออีกเหรอ
ขี่ม้าไปแล้ว
<laughs> อ่า
ทานอาหารทะเลไปแล้ว
อ่า
เล่น surfboard ไปแล้ว
อย่าบอกนะไม่ขับเครื่องบินอ่ะ
เอาไหม
<laughs>
<laughs> คือผมได้ข่าวมาว่า ไม่รู้ว่าพี่บี้เนี่ยมาติดใจอะไรหัวหิน
อืม
โดยเฉพาะตลาดโต้รุ่ง จริงป่ะ
ก็จริง
ทำไมถึงชอบตลาดโต้รุ่ง
เราเคยมาเดินเพียงแค่ครั้งหรือสองครั้งเองอะนะแต่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เดิน
เออ
ส่วนใหญ่เราเราจะเดินได้สักครั้งสองครั้งเนี่ยแล้วคนก็จะมาแบบนั่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เดินแล้วก็เออไปสร้างความวุ่นวายกับตลาดเขาอะเราก็เขาก็
เออพี่อึดอัดป่ะ เมื่อก่อนนะ
ฮะ
ก่อนเป็นบี้ thestar นะไม่มีใครรู้จัก
อ่า อ่า
ไปไหนก็ได้
อืม
พอเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาเนี่ยไปไหนเนี่ย
อืม เออ อืม
คนเขาก็รักเขาก็เอ็นดูเขาก็อยากจะเข้าหาเรา
อืม
แต่ในทางกลับกันการใช้เวลาของเราแต่ละวันมันก็ยากลำบากมากยิ่งขึ้นเนี่ย
อืม อืม อืมจะตอบว่าอึดอัดมันก็ไม่ถูกเว้ยเพราะว่า เขาเข้ามาด้วยความรัก เราถือเอาจิตใจเขาเป็นสำคัญนะ เขาไม่ได้มาที่ฉันจะแทงไอ้บี้มันเดินตลาดอะไรเงี้ยเขาเข้ามาด้วยความรักฉะนั้นเราต้องตัดสินใจแล้วก่อนออกจากบ้านเนี่ยไอ้บี้แน่ใจนะ ว่าแกจะออกบ้านไปตลาดแกแน่ใจหรือยังว่าแกจะต้องเจอคนเข้ามาลุม ถ้าแกแน่ใจออกไปแต่ถ้าแกรู้สึกว่าวันนี้แกอยากหายใจทิ้ง ไม่ต้องออกไปเลยอยู่บ้านอยู่ร้านกาแฟอยู่อะไรที่ที่มันที่ที่มันแบบไม่มีคนมาวุ่นวายอะไร
วันนี้เราจะไปดูบรรยากาศนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่เอางี้ให้พี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ
อืม ไม่เป็นไรไม่อยากไปอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นไปเลย
<laughs>
<laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าก่อนเดี๋ยวจะไม่สบาย
อ่ะ อืมอืมได้ได้บอกใครบอกเราบอกตัวเอง
เออ บอกบอกผมนี่แหละ ไม่สบายแล้ว
<laughs> ไป
อ่ะ